สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับ ในเช้าวันใหม่นี้วันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 2025 พี่น้องครับในเช้าวันนี้เราจะมาใคร่ครวญ ในพระคัมภีร์ สดุดีบทที่ 116 ข้อ 12 ในพระคัมภีร์สดุดีบทที่ 116 เนี่ย เป็นตอนที่ผู้เขียนตอนนี้นะครับเขาได้สรรเสริญพระเจ้า เขาได้ ยกย่องพระเจ้าที่พระองค์ทรงช่วยเขาให้พ้นจากความเจ็บป่วย ความทุกข์และความตาย ถ้าเราอ่านในบทที่ 116 ตั้งแต่แรกจนจบนะครับ เราจะพบว่า ผู้เขียนเนี่ยได้ให้เราเห็นภาพภาพหนึ่งบอกว่า การที่พระเจ้าทรงช่วยเหลือ คนที่รักพระองค์หรือว่าประชากรของพระองค์เนี่ยให้พ้นจากความเจ็บป่วยความทุกข์หรือความตายเนี่ย สิ่งเหล่านี้เป็นพระราชกิจของพระเจ้า หรือเป็น สิ่งที่พระเจ้าทำ ต่อบรรดาประชาชนทั้งหลายที่รักพระองค์ แล้วก็บรรดาประชาชาติที่เป็นของพระองค์ เมื่อผู้เขียนได้วิเคราะห์ได้คิดถึงสิ่งที่พระเจ้าทำเนี่ย เขาได้บอกว่า เขาจะตอบแทน พระเจ้าอย่างไร จะเอาอะไรมาตอบแทนดี เนื่องจากสิ่งที่พระเจ้าทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ เหลือที่จะบรรยายได้มันเป็นสิ่งที่ มากกว่าการที่เราจะเอาอะไรไปตอบแทนสิ่งที่พระเจ้าทำได้ เมื่อเราคิดถึง พ่อแม่ของเรานะครับ หลายครั้งที่เราไปถึงวันพ่อหรือวันแม่เนี่ย แต่ว่าวันแม่เนี่ยก็จะเป็นวันที่ ลูกๆหลายคนก็ได้คิดถึงเราเรียกว่าค่าน้ำนมนะครับก็จะมีเพลงด้วยที่บอกว่า แม่นั้นก็เลี้ยงดูนะครับน้ำนมที่แม่ให้ดื่มนั้นก็เป็นคุณค่าสำหรับเด็กคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นมา แล้วเขาก็บอกว่า ค่าน้ำนมนั้นไม่สามารถที่จะทดแทนได้หมด นี่คือภาพของแม่และลูกนะครับที่เป็นความสัมพันธ์กัน แต่สำหรับพระเจ้านั้น เราใช้คำว่าพระคุณของพระเจ้านั้น มากกว่าค่าน้ำนมที่แม่มีต่อลูก สำหรับสิ่งที่พระเจ้าทำต่อมนุษย์ทั้งหลายแม้ว่าเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นเนี่ย มีค่ามากๆคุณค่าที่พระองค์ทรงทำเนี่ย มันเหลือที่เราจะตอบแทนได้ ผู้เขียนในตอนนี้เขาได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเขาได้เห็นถึงการรักษาของพระเจ้าการช่วยให้พ้นจากความทุกข์แม้กระทั่งความตายด้วย และเขาได้บอกในข้อที่12บอกว่าข้าพเจ้าจะเอาอะไรตอบแทนพระยาเวห์หรือว่าพระเจ้า สำหรับความดีทั้งสิ้นของพระองค์ที่มีต่อข้าพเจ้า พี่น้องครับเรา ในเช้าวันนี้เรามาคิดถึง การตอบแทนพระเจ้า เราจะตอบแทนพระคุณของพระเจ้าได้อย่างไร เราเคยคิดว่าเราจะตอบแทนพระคุณของพระเจ้า อย่างไง เราเคยคิดไหมครับว่าเราจะ ตอบแทนสิ่งที่พระเจ้าทำกับเราเนี่ยอย่างไร ด้วยวิธีอะไร หรือด้วยสิ่ง อะไรนะครับ เมื่อเรานั่งวิเคราะห์ดูเมื่อเรานั่งคิดดูว่า แล้วเราจะเอาอะไรตอบแทนพระเจ้า บางครั้งเราก็ไม่มีเงิน จะถวายให้กับพระเจ้า เพื่อจะช่วยเหลืองานของพระเจ้า เราก็ไม่ได้มีเงิน บางครั้งหรือว่าบางครอบครัว จะให้เวลากับพระเจ้า เราก็ไม่มีเวลา อาจจะเป็น งานที่เราต้องทำประจำเราอยากจะรับใช้พระเจ้ามากขึ้นก็ไม่มีเวลา เราบอกว่าเราอยากจะ อ่านพระคัมภีร์เยอะขึ้นใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้น แล้วก็อ่านพระคัมภีร์ไม่ค่อยคล่อง คือ หลายครั้งสิ่งที่เราอยากทำกับพระเจ้าเนี่ย ตอบแทนพระคุณของพระเจ้าเนี่ยมันถูกจำกัดด้วยความเป็นมนุษย์ของเรา และเราจะเอาอะไรตอบแทนพระเจ้า นี่ก็คือสิ่งที่ ผู้เขียนในสดุดีบทที่116ก็กำลัง หาคำตอบอยู่ เขาก็พบว่า ไม่มีอะไรสามารถตอบแทนพระคุณของพระเจ้าได้ แม้กระทั่งชีวิตของเราเนี่ยทั้งหมดที่เรามีเนี่ยให้พระเจ้า ก็ไม่สามารถตอบแทนพระคุณของพระเจ้าได้ พี่น้องได้คำตอบไหมครับ ผู้เขียนได้บอกว่า เขาจะเอาอะไรตอบแทนพระเจ้า สำหรับความดีทั้งสิ้นของพระองค์ ไม่มีคำตอบนะครับ แม้ว่าเขาจะถวายหรือแม้ว่าเราจะถวายทั้งตัวของเราให้กับพระเจ้า มันก็ไม่ได้แค่มันไม่ได้เสี้ยวหนึ่งที่พระเจ้าทำกับเรา มันไม่ได้มีอะไรที่ตอบแทนได้มาก นิดเดียวสำหรับสิ่งที่พระเจ้าทำ ก็น้อยมากๆเลย คำตอบก็คือว่า สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราถวายทั้งชีวิตของเราให้กับพระเจ้า ทั้งหมดที่เรามี ถ้าเราอยากจะตอบแทนพระคุณของพระเจ้าเราต้องถวายทั้งหมดที่เรามี เพราะว่าทั้งหมดที่เรามี ก็ยังไม่ได้ 1% สำหรับที่พระเจ้าทำกับเรา แต่ถ้าเราจะถวายแค่เวลาถวายแค่ทรัพย์ถวายแค่ สิ่งที่เราอยากทำกับพระเจ้าแค่นั้นเนี่ย ก็ยังไม่ถึง 0.001% สำหรับพระคุณของพระเจ้าเลย คำตอบก็คือให้เราถวายทั้งหมด ที่เรามี ทั้งหมดชีวิตของเราให้กับพระเจ้า เพราะว่านี่คือการที่เราจะได้ตอบแทนพระคุณของพระเจ้าได้ อาจจะเล็กน้อยแต่ว่ามันก็หมดทั้งหมดที่เรามีแล้วใช่ไหมครับคือเราก็ไม่มีอะไรให้พระเจ้าแล้วเพราะเราให้ทั้งหมดแล้ว ทั้งหมดที่มีเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเล็กน้อยมากมันจะไม่สามารถ ตอบแทนพระคุณของพระเจ้าได้มากมายแต่นี่คือทั้งหมดและพระเจ้าก็เรียกร้องเรา ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์นะครับอาจารย์เปาโลเนี่ยบอกว่า ให้เราถวายทั้งหมด ทั้งสิ้นที่เรามีแด่พระเจ้า ไม่ได้ถวายแค่บางส่วนถวายทั้งหมดแม้กระทั่งชีวิตของเราก็ต้องให้พระเจ้าด้วย ให้พระเจ้าใช้ นี่คือ หลักการหรือว่านี่คือวิธีการที่เราจะถวาย แล้วก็ตอบแทนพระคุณของพระเจ้า พี่น้องครับวันนี้ถ้าเราย้อนไปคิดถึงพระราชกิจของพระเจ้า เราย้อนไปคิดถึงการช่วยกู้ของพระเจ้าการรักษาของพระเจ้า การ ปกป้องของพระเจ้าเนี่ยหรืออะไรก็ตามที่พระเจ้าดูแลเรามาตลอด โดยเฉพาะช่วงโควิดนะครับให้เราย้อนกลับไปดูเนี่ย สิ่งที่พระเจ้าทำกับเราทุกๆวันทุกๆนาทีเนี่ย มันมากมาย และบางครั้งเราก็ ผ่านมาได้โดยที่เราไม่ได้คิดว่านั่นคือการทรงนำของพระเจ้า จริงๆแล้วทุกๆวันน่ะเราแต่ละคนมีความทุกข์เรามีปัญหาที่ไม่เหมือนกัน แต่หนึ่งวันที่เราผ่านมาได้เนี่ย มันก็ถ้าเราไม่ได้คิดถึงพระคุณของพระเจ้ามันก็จะผ่านไปหนึ่งวัน แล้วก็1เดือนแล้วก็1ปี ผ่านมาโดยที่เรารู้สึกว่าโอ้มันรวดเร็วมากแต่จริงๆแล้วเนี่ย ในแต่ละวันเราก็ทุกข์เราก็เจ็บปวดในแต่ละวันเนี่ยกว่ามันจะผ่านไป เช้าไปถึงเย็นเนี่ยหลายครั้งเราก็อยู่ในช่วงเวลาที่ทุกข์ใจแล้วก็เจ็บปวดทรมาน แต่เราก็ผ่านมาได้ ถ้าเรามองกลับไปนะครับเราจะเห็นพระคุณของพระเจ้านี่มากมายเต็มไปหมดเลย ยิ่งถ้าเราไม่ได้คิดถึงเราไม่ได้ซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้าเนี่ย เราก็จะ มองข้ามพระคุณของพระเจ้าไป ถ้าเราได้คิดถึงพระคุณของพระเจ้าในแต่ละวันเราจะพบว่า พระเจ้านำเราอย่างอัศจรรย์ในแต่ละวัน หลายครั้งพี่น้องเป็นพยานบอกว่าโอ้ขอบคุณพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นโควิด ที่ผ่านมานะครับ โดยเฉพาะที่ Maesai ก็มีน้ำท่วมใหญ่ครั้งที่ผ่านมา เราก็เห็นพระคุณของพระเจ้าที่นำแค่2เหตุการณ์นี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะตอบแทนพระคุณของพระเจ้าได้อย่างไร และอีกอย่างหนึ่งที่เรา ได้รับจากสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำให้กับเราก็คือ พระองค์ทรงตายเพื่อเรา และพระองค์ทรงให้เรามีชีวิตนิรันดร์เมื่อเราเชื่อใน การไถ่ของพระเยซูคริสต์ สิ่งนี้เองก็ยืนยันได้ว่า พระเยซูตายเพื่อเราแล้วก็ให้เราได้รับความรอดเนี่ย เราก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาตอบแทนพระเจ้าได้ทั้งหมดที่พระองค์ทำเพื่อเรา ผู้เขียนตอนนี้ก็บอกว่าพระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากแดน แห่งความตาย เขาเล็งไปถึงไม่ว่าจะเป็นชีวิตที่เป็นเนื้อหนังในโลกใบนี้ด้วยที่หลายครั้งพระเจ้านำเขาพ้นจากศัตรู และเขามองไปถึงชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่เขาได้รับความรอดเขารู้ว่าพระเจ้าทรงไถ่เขาให้พ้นจากการถูกพิพากษาลงในบึงไฟนรกเมื่อเขาได้เชื่อในพระองค์ พี่น้องครับ เราจะตอบแทนพระคุณของพระเจ้าด้วยอะไร นี่คือคำถามในเช้าวันนี้ที่อยากจะให้พี่น้องได้ใคร่ครวญ แล้วก็ ลองตรวจสอบว่า วันนี้เราได้คิดถึงพระคุณของพระเจ้าแล้วเราได้ตอบแทนพระคุณของพระเจ้า ด้วยอะไรบ้าง ขอพระเจ้าทรงนำพี่น้องทุกท่านนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราทั้งหลายสรรเสริญพระองค์เพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่ทรง มีพระคุณกับเรามากมาย มีพระคุณกับมนุษย์ทุกคนไม่ว่าเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อ พระเยซูคริสต์ได้ทรงรักมนุษย์ทุกคนแล้วก็ทรงตายเพื่อเขา นี่คือพระคุณที่ยิ่งใหญ่ที่ เราแม้กระทั่งเราถวายชีวิตของเราทั้งหมดก็ยังไม่สามารถที่จะตอบแทนพระคุณของพระเจ้าได้ ขอพระเจ้าช่วยเหลือเราในเช้าวันนี้ที่เราจะคิดถึงพระคุณของพระเจ้ามากขึ้นให้เรารู้ว่า เราจะต้อง ตอบแทนพระคุณของพระเจ้าเราต้องสำนึกในพระคุณของพระเจ้า และเราจะ สำนึกในพระคุณของพระเจ้าอย่างไร ก็โดยที่ว่าเราต้องใช้ชีวิตของเราใช้ความสามารถของเราใช้ทรัพย์สินที่เรามีที่พระเจ้าประทานให้เพื่อจะรับใช้พระเจ้าเพื่อจะตอบแทนพระคุณของพระเจ้า เพื่อให้ ชีวิตของเรานั้นจะเป็นพระพรแล้วก็เป็นข่าวท่อแห่งข่าวประเสริฐที่จะประกาศให้คนมากมาย แล้วก็เรารู้ว่าชีวิตของเรานั้นได้รับการไถ่โดยความเชื่อที่เราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์และเรารู้ว่าหลังจากโลกนี้เราจะได้รับความรอดได้รับชีวิตนิรันดร์ ขอพระเจ้าที่จะให้เราไม่ลืมพระคุณของพระเจ้าในเรื่องนี้เพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตในแต่ละวันใกล้ชิดพระเจ้าแล้วก็ สำนึกในพระคุณของพระองค์อยู่เสมอขอพระองค์ทรงนำพี่น้องของเราทั้งหลายทุกๆคนที่เราจะได้ ซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้าแล้วก็ได้ตอบแทนพระคุณของพระองค์ด้วยชีวิตทั้งหมดของเราขอพระเจ้านำเราในเช้าวันนี้ขอพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้จะเตือนเราแล้วก็สอนเราด้วยก็อวยพรพี่น้องทุกท่านที่เริ่มต้นในเช้าวันนี้ด้วยการติดสนิทกับพระองค์ด้วยการศึกษาใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าและเราจะใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าตลอดทั้งวันและขอให้เราเกิดผลในสิ่งที่เราได้หวังไว้ให้เราได้เกิดผลในฝ่ายวิญญาณเพื่อจะได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยขอฝากมอบพี่น้องทุกท่านในเช้านี้ไว้กับพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ